ไอซ์เก็บอัฐิน้าค่อมเตรียมจัดงานทำบุญให้พ่อหลังแม่หายโควิด เมื่อเวลา แปดจุดสามศูนย์ น วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสี่ นี้ ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน กรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระสงฆ์หนึ่งรูปได้ทำพิธีสวดบังสุกุล หลังฌาปนกิจศพนายอาคมปรีดากุล หรือน้าค่อมชวนชื่น ตลกชื่อดัง ไปเมื่อเย็นวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา จากนั้นไอซ์ณพัชรินทร์ลูกสาวและครอบครัวของน้าค่อมได้ทำพิธีเก็บอัฐิและทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้าค่อมตามพิธีทางศาสนา โดยพิธีเป็นไปอย่างเรียบง่าย เบื้องต้นครอบครัวจะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน เพื่อรอภรรยาของน้าค่อมที่ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลจากโควิด สิบเก้า และรอให้ครอบครัวพร้อมทั้งหมดก่อนจะมีพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตลกชื่อดังอีกครั้ง คาดว่าอาจจะรอให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลดลงก่อน แต่ก็จะคุยกันอีกครั้งว่าอย่างไร ส่วนจะนำอัฐิไปลอยอังคารหรือไม่นั้นจะต้องหารือกันอีกครั้ง